สำหรับการบริหารธุรกิจในยุคนี้แล้วนะครับผมข้อมูลนั้นมีค่าที่เท่ากับน้ำมันเลยนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถนำข้อมูลที่คุณมีเนี่ยมาใช้สร้างมูลค่าเพิ่มเติมได้มากเพียงไหนบริษัทหลาย ๆ บริษัทก็ตัดสินใจการทำการตลาดหรือสิ่งต่างๆ มาจาก Data ที่เขามีนะครับผมและบริษัทของคุณนะครับสามารถใช้ Data ที่คุณมีเต็มประสิทธิภาพหรือยังครับสวัสดีครับเออรัฐพลเกษมวิรกุล Data Analyst จาก Growth Innovation ครับวันนี้จะมา sharing ในเรื่องที่ Data Analyst ต่างๆ ไม่ควรพลาดเลยนะครับก็คือเรื่องของ Data with AI ครับสำหรับการบริหารธุรกิจในยุคนี้แล้วนะครับผมข้อมูลนั้นมีค่าที่เท่ากับน้ำมันเลยนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถนำข้อมูลที่คุณมีเนี่ยใช้สร้างมูลค่าเพิ่มเติมได้มากเพียงไหนนะครับแล้วคุณรู้วิธีการที่จะใช้มันหรือยังครับคุณเคยสงสัยไหมครับทำไม Spotify ถึงสามารถแนะนำเพลงที่เราชอบมาให้เราในหน้าแอปได้เสมอ หรือว่าในส่วนของ Shopee สามารถแนะนำสินค้าที่เราต้องการนะครับผมหรือที่เรามองหาอยู่ขึ้นมาในหน้าแอปให้เราเสมอ สิ่งเหล่านี้แหละครับผมบริษัทหลาย ๆ บริษัทก็ตัดสินใจการทำการตลาดหรือสิ่งต่างๆ มาจาก Data ที่เขามีนะครับผมและบริษัทของคุณนะครับสามารถใช้ Data ที่คุณมีเต็มประสิทธิภาพหรือยังครับหากคุณต้องดูข้อมูลแบบนี้ หรือข้อมูลแบบนี้นะครับแบบไหนคุณคิดว่ามันง่ายกว่ากันนะครับในยุคนี้การทำงานเนี่ยต้องเร็วนะครับรวดเร็วสะดวกและง่ายถึงจะมีประสิทธิภาพนะครับการที่เราแปลงข้อมูลจาก Google Sheet นะครับมาเป็นหน้าตาเป็นรูปกราฟแบบนี้ เขาเรียกว่า Data Visualization ครับ เมื่อเรานำ AI มาช่วยในการทำ Data Visualization นะครับ ก็มีประโยชน์มากมายเลย โดยผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ 1. การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก AI สามารถช่วยเรานะครับวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกได้โดยการหาแนวโน้ม และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับได้ง่ายยิ่งขึ้น เมื่อเราได้ Insight จากข้อมูลที่เรามีแล้วนะครับ เราก็สามารถนำไปเป็น action ต่างๆ ในการบริหารธุรกิจได้ครับ 2. การแจ้งเตือนอัจฉริยะหรือ Smart Alert นะครับ AI สามารถช่วยเราจับความผิดปกติของข้อมูลที่เรามีอยู่ได้นะครับ เช่น การเปลี่ยนแปลงของยอดขาย หรือการเปลี่ยนแปลงของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากและกระทันหันนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับเมื่อ AI จับความผิดปกติได้ ก็จะทำการส่งการแจ้งเตือนไปหาผู้ใช้งานนะครับ หรือผู้บริหารผ่านทางอีเมล หรือข้อความต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อเราได้รับการแจ้งเตือนที่รวดเร็วและทันเวลาก่อให้เกิด action ที่มันทันเวลา แล้วก็มาแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับผม 3. Predictive Analysis หรือการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคาดการณ์ AI จะเข้ามาช่วยในการคาดคะเนนะครับผมหรือว่าแนวโน้มต่างๆ ของข้อมูลที่จะเกิดขึ้น และเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เช่น ยอดขายของเรานะครับผมในไตรมาสถัดไป หรือความต้องการสินค้าของบริษัทเราตามฤดูกาลต่างๆ ฟีเจอร์นี้นะครับจะช่วยให้องค์กรสามารถวางแผนล่วงหน้า หรือคาดคะเนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับจากการที่ AI มาช่วยเราวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกได้ แล้วก็เราสามารถเกิด action อย่างมีประสิทธิภาพจาก Data ที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาด หรือการบริหารธุรกิจของผู้บริหารนั่นเองนะครับ 4. การสร้าง report ข้อมูลโดยอัตโนมัติจาก AI นะครับ AI สามารถช่วยเราสร้าง report โดยอัตโนมัติและนำเสนอมาให้เราจากข้อมูลที่เรามีตามความเหมาะสมและความต้องการของบริษัท ซึ่งผู้ใช้สามารถนำข้อมูลไปดำเนินการต่อและสร้าง action ถัดไปได้ครับ AI สามารถเข้ามาเป็น Assistant Copilot หรือผู้ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลได้ AI Copilot สามารถแนะนำวิธีการนำเสนอข้อมูลได้อย่างเหมาะสม และสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับข้อมูลได้แบบ Real Time ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับสามารถช่วยให้นักวิเคราะห์ข้อมูล เข้าใจข้อมูลที่เรามีได้อย่างดียิ่งขึ้น 6. Recommendation เป็นฟีเจอร์ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือสามารถวิเคราะห์และแนะนำข้อมูลจาก Insight ที่เหมาะสมแต่ละ Industry หรือ Business ด้วย AI นะครับ สิ่งเหล่านี้สามารถทำให้เราวางแผนการตลาด หรือการวางแผนการบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อเรารู้ Insight ข้อมูลที่เรามีครับ ซึ่ง Use Case ในการนำ Data Visualization หรือว่า Data Analytics มาใช้ในองค์กรเนี่ยสำหรับธุรกิจแบบ B2B นะครับสามารถนำข้อมูล Data Visualization หรือ Data Analytics มาช่วยในการปรับปรุงหรือวิเคราะห์ข้อมูลของเราได้ เช่น อุตสาหกรรมการผลิตนะครับ เมื่อเรารู้ข้อมูลการผลิตสินค้าของเรานะครับ เรารู้ข้อมูลการผลิตเครื่องจักรทำได้เพียงไหน และเรารู้ข้อมูลความต้องการของสินค้าของเรานะครับ เราจะสามารถวางแผนการผลิตของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็วางแผนในการลดต้นทุนการผลิตของเราได้ดียิ่งขึ้นครับ และสำหรับบริษัทแบบ B2C นะครับ เช่นธุรกิจ retail เมื่อเรานำ Data Visualization นะครับ หรือ Data Analytics มาวิเคราะห์พฤติกรรมการซื้อขายสินค้าของลูกค้าเรานะครับ เราจะทราบพฤติกรรมต่างๆของลูกค้า เช่น ช่วงเวลาที่ลูกค้าซื้อสินค้า หรือประเภทของสินค้าที่ลูกค้าต้องการตามแต่ละกลุ่มเป้าหมายนะครับ เมื่อเรานำ Data มาวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้แล้วนะครับ เมื่อเรารู้ข้อมูล Insight เหล่านั้นแล้ว มันจะสามารถ Action ต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอโปรโมชั่นตามกลุ่มเป้าหมายและตรงกลุ่มเป้าหมาย เมื่อเราสามารถแนะนำได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะครับ ก็จะช่วยลดต้นทุน และทำให้การขายของบริษัทนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ หากธุรกิจของคุณนะครับหรือว่าองค์กรของคุณกำลังมองหาเครื่องมือในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูลอยู่ Salesforce Tableau AI นะครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทรงพลังและวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งถ้าคุณนำเครื่องมือนี้นะครับไปช่วยในบริษัทของคุณ ก็จะสามารถช่วยให้เราหา Insight ของข้อมูลได้ดียิ่งขึ้น และการทำงานของคุณก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับ Data Visualization นะครับหรือว่า Data with AI สามารถคอมเมนต์และติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับและหัวข้อถัดไปที่เราจะนำมาพูดเกี่ยวกับ AI เป็นเรื่องอะไร สามารถติดตามกันได้เลยครับ